มีใครแยกมินเนี่ยนออกไหมครับว่าตัวไหนเป็นตัวไหน ผมบอกเลยว่าผมไม่สามารถ ในคลิปนี้ก็เลยตั้งใจพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักเหล่ามินเนี่ยนที่สำคัญกันครับว่า ตลอดหนังของจักรวาล Despicable Me เจ้ามินเนี่ยนตัวไหนมีบทบาทน่าจดจำและสำคัญ และแต่ละตัวนั้นชื่ออะไรกันบ้าง บอกเลยว่าดูคลิปนี้จบนะครับ คุณผู้ชมจะสามารถแยกเจ้ามินเนี่ยนออกได้แน่นอน มั้ง อันดับที่ 12 ออตโต ออตโต้เป็นมินเนี่ยนตัวกลม สูง อ้วนเล็กน้อย เขามีผมตั้งตรงและมีเหล็กจัดฟันด้วย เป็นมินเนี่ยนที่มีขนาดน้ำหนักเยอะกว่ามินเนี่ยนตัวอื่นๆ เป็นมินเนี่ยนที่ช่างพูดแล้วก็วอกแวกได้ง่าย อย่างที่เห็นในมินเนี่ยนภาค 2 เขาถูกกรูวานให้นำศิลานักษัตริย์ไปเก็บไว้ที่บ้าน แต่ระหว่างทางเขาก็ถูกดึงดูดใจด้วยหินสัตว์เลี้ยง ทำให้เขายอมนำของสำคัญอย่างศิลานักษัตริย์ไปแลกกับหินสัตว์เลี้ยง ซึ่งทำให้กรูต่อว่าเขาอย่างหนัก แต่สุดท้ายเขาก็รับผิดชอบโดยการออกตามหาหินศิลาด้วยตัวเอง
Hey, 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 soul brother.
อันดับที่ 11 เมล เมลเป็นมินเนี่ยนตัวสั้นตาเดียว มีหัวล้านตรงกลาง และมีผมหนาขึ้นข้างๆ ชื่อและทรงผมของเขาเนี่ยเป็นการอิงถึงคริส เมลาเดนดรี CEO ของสตูดิโอ Illumination หรือสตูดิโอที่สร้างแฟรนไชส์ Despicable Me นั่นเองนะครับ ในภาคที่ 3 นะครับ เมลเป็นผู้นำของเหล่ามินเนี่ยนในการประท้วงกรู เนื่องจากกรูไม่ยอมทำเรื่องชั่วร้ายมานานหลายปี แต่กรูก็กลับปฏิเสธ เมลจึงเป็นผู้นำพาเหล่ามินเนี่ยนตัวอื่นๆ เลิกรับใช้กรู และออกตามหาเจ้านายคนใหม่แทน ต่อมาด้วยความหิวโหย เขาจึงไล่ตามคนสั่งพิซซ่าเพื่อขโมยอาหาร แต่ก็ดันได้เผลอบุกรุกเข้าไปในสตูดิโอโทรทัศน์แห่งหนึ่งทำให้เขาได้อยู่ในรายการแข่งขันร้องเพลง จากนั้นพวกเขาก็เริ่มร้องเพลง แม้จะได้รับความนิยมจากคณะกรรมการและผู้ฟัง แต่ว่าสุดท้ายเหล่ามินเนี่ยนก็ถูกจับเข้าคุกไป และในไม่ช้าเมลก็เริ่มตระหนักได้ว่าเขาคิดถึงและต้องการกรูมากแค่ไหน เหล่ามินเนี่ยนจึงพากันแหกคุกเพื่อกลับไปหากรู อันดับที่ 10 แลนซ์เป็นมินเนี่ยนตาเดียวตัวเล็กที่มีทรงผมตั้งแหลม แลนซ์เป็นมินเนี่ยนที่ชอบใส่ใจรายละเอียด เขาให้ความสำคัญกับความสะอาด และความเป็นระเบียบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านของกรู ในภาคแรก เขากินน้ำยาบางอย่างที่ทำให้เขามีน้ำหนักต้านแรงโน้มถ่วงโลก จนลอยออกนอกโลกเลย
We've been working on this for a while. It's a anti-gravity serum.
ในภาคที่ 2 เขาถูกลักพาตัวไปขณะที่กำลังดูดฝุ่นบนพื้นพรม ในลุคที่กำลังเป็นแม่บ้านผูกผ้าไว้บนหัว อันดับที่ 9 ฟิลเป็นมินเนี่ยนตาเดียวในภาคแรก และมี2ตาในภาคที่ 2 งงกัน ทำทรงผมหวีแสกกลาง เป็นมินเนี่ยนที่ชอบปาร์ตี้สุดๆ ในภาคแรก ฟิลเป็นหนึ่งใน3มินเนี่ยน ซึ่งถูกส่งไปซื้อของเล่นให้กับแอกเนส และสุดท้ายแม้ว่าเขาจะหาของเล่นไม่ได้ แต่ฟิลก็สามารถทำของเล่นยูนิคอร์นให้กับแอกเนสได้ โดยที่เขาทำจากวัสดุอื่นๆ ในภาคที่ 2 ในตอนที่ฟิลและสจวตกำลังทำความสะอาด พวกเขาเห็นว่าลูซี่กำลังลักพาตัวกรู พวกเขาจึงตามลูซี่ไป จนฟิลสามารถขึ้นไปบนหลังคาของเธอได้ และเมื่อลูซี่เห็นพวกเขา เธอก็หยุดรถและกระแทกฟิลและสจวตและดึงพวกเขามาที่ที่นั่งคนขับ ทำให้พวกเขาได้ถูกเชิญไปฐานทัพใต้ดินของ AVL
An ultra-secret organization dedicated to fighting crime on a global
I did that. Second, after I did do that, I put it
อันดับที่ 8 มาร์ค เป็นมินเนี่ยนที่มี2ตา มีทรงผมหวีแสกกลาง เป็นมินเนี่ยนที่มีความโดดเด่นด้านความฉลาด และรักในการเล่นวิดีโอเกม บางครั้งก็ถูกเรียกว่ามัมมินเนี่ยน เพราะเขามีความเป็นแม่ มาร์คเนี่ยจึงเป็นมินเนี่ยนอีกตัวที่มีความสำคัญในแฟรนไชส์ Despicable Me เลยครับ ในภาคแรก มาร์คเป็นหนึ่งในมินเนี่ยนที่ถูกขอให้ไปซื้อยูนิคอร์นตัวใหม่ให้กับแอกเนส เขาแต่งตัวเป็นเหมือนคุณแม่ และพอเจอตู้คาราโอเกะ มาร์คก็เลยพามินเนี่ยนตัวอื่นๆ ร้องเพลงโคปาคาบาน่า และในมินเนี่ยนภาคแรก เราจะเห็นว่ามาร์คอยู่ในถ้ำน้ำแข็ง กับเหล่ามินเนี่ยนที่กำลังเล่นฟุตบอลอยู่ และต่อมาด้วยความเศร้าและเบื่อ มาร์คก็เปลี่ยนไปร้องเพลงและเต้นรำกับมินเนี่ยนตัวอื่นๆ แม้ในภาคแรก มาร์คจะดูชอบร้องเพลง แต่ในภาค 3 มาร์คกลับปฏิเสธจะร้องเพลง ในขณะที่พวกเขาแยกตัวออกมาจากกรู อันดับที่ 7 ทิม เป็นมินเนี่ยนสองตาตัวสูง และมีผมทรงกระจุกตรงกลาง ในภาคแรกทีมมีบทบาทสำคัญมาก เพราะเขาได้ทำหน้าที่ขโมยปืนรังสีย่อส่วน แต่ต่อมาก็คือมินเนี่ยนที่ถูกขอให้ไปซื้อยูนิคอร์นตัวใหม่ให้กับแอกเนส ซึ่งเขาก็ได้ปลอมตัวเป็นคุณพ่อ
Ah, Papoy.
Hey, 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 a toy!
Da, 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 Papoy.
Go and hurry!
ในภาคที่ 2 ทิมปรากฏตัวพร้อมกรูและมินเนี่ยนอีก 2 ตัวที่ห้างสรรพสินค้า เขาได้ปลอมตัวเป็นพ่อที่มีหัวล้านมีหนวดเคราเพื่อไปทำภารกิจกับกรู ต่อมาทิมก็ถูกลักพาตัวไปพร้อมกับมินเนี่ยนตัวอื่นๆ โดยรถขายไอศครีม แล้วก็ปรากฏว่าต่อมาทิมก็กลายเป็น Evil Minion ในภาคที่ 3 เราก็จะเห็นทิมในฐานะนักโทษใส่ชุดเอี้ยมขาวดำพร้อมหมายเลข 310 อันดับที่ 6 เจอรี่ เป็นมินเนี่ยน2ตา ผมสั้นตั้งแหลม ในภาคแรกเขาดูมีขนาดกลางๆเหมือนมินเนี่ยนตัวอื่นๆ แต่ว่าพอมาภาค 2 ขนาดตัวเขาจะดูกว้างขึ้น เจอรี่เป็นมินเนี่ยนที่อ่อนไหวมาก อย่างตอนที่เควินแกล้งเขา หากว่าเขาเป็นคนขี้ขลาด เจอรี่ก็จะมีความตกใจง่ายเกิน ในภาคแรก เจอรี่ถูกวานให้ช่วยดูแลสาวๆ แต่กลับพาเหล่าสาวๆโยนกระดาษทิชชู่เล่นแทน และยังเห็นเขาพาเควินไปเล่นกับปืนรังสีแช่แข็งที่กรูขโมยมา และเมื่อสาวๆจากไป ก็จะเห็นว่าเจอรี่ก็ร้องไห้ที่เขาสูญเสียเพื่อนสาวไป ในภาค 3 เจอรี่และก็เดฟแต่งกายด้วยชุดสไตล์ฮาวายและร้องเพลงทิคิทิคิบาเบลูเพื่อสร้างความสนุกสนานให้กับครอบครัว หลังจากที่มินเนี่ยนตัวอื่นๆตัดสินใจเลิกรับใช้กรู เจอรี่และเดฟก็ถูกเลื่อนตำแหน่ง เนื่องจากพวกเขาเป็นมินเนี่ยนเพียงคู่เดียวที่อยู่รับใช้กรูในขณะนั้น ด้วยเหตุนี้เมื่อในภาค 3 พวกเขาได้มาบ้านของดรู คู่แฝดของกรูทำให้เจอรี่ได้เป็นเพื่อนกับหมู อันดับที่ 5 คาว คาวเป็นมินเนี่ยนตาเดียว มีทรงผมตั้งแหลมที่รักพวกพ้อง หลายคนอาจจะจำเขากับการสวมไฟฉุกเฉินบนหัว คาวเลยเป็นที่รู้จักในฐานะ บิโดบิโดมินเนี่ยน
Bido, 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 bido.
พอในภาค 2 คราวปรากฏตัวในฉากที่กรูทำโทรศัพท์ไฟไหม้จนสัญญาณเตือนดังขึ้น คาวจึงรีบออกมาในชุดที่มีไฟฉุกเฉินบนหัว
Bido, bido, bido. Bido, bido.
และเขาก็เป็นหนึ่งในมินเนี่ยนไม่กี่ตัวที่ไม่ถูกจับไปเปลี่ยนเป็น Evil Minion ในมินเนี่ยนภาคแรกจะเห็นว่าคาวอยู่ในถ้ำน้ำแข็ง ด้วยความเศร้าแล้วก็เบื่อหน่าย จนเมื่อเดฟบอกว่าเขาพบเจ้านายคนใหม่ แล้วอารมณ์ของคาวก็เปลี่ยนไปเลย ในภาคที่ 3 เมื่อกรูและก็ลูซี่พยายามจะไปจับบอทาซาแบรดคาวกับจอร์จก็เข้าร่วมด้วย โดยที่ลูซี่ไประเบิดไฮโดรไซเคิลของกรูด้วยกลุ่มมินเนี่ยนทำให้คาวแล้วก็จอยกระเด็นไปเกยตื้นบนชายหาด
Are you okay?
Bella!
You guys are so cute.
ในมินเนี่ยนภาค 2 ข่าวแต่งตัวเป็นเทวดาในงานศพของวายนัคเคิลอันดับที่ 4 เดฟ เป็นมินเนี่ยนสองตา มีผมแสกกลาง เป็นมินเนี่ยนที่ฉลาดใจดีเอาใจใส่ แต่บางครั้งก็ซุ่มซ่ามจนเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย เขาเก่งเล่นวิดีโอเกม และเดฟชอบไอศครีมมาก นอกจากนี้เดฟยังเก่งในการใช้อาวุธและทำคัพเค้กรวมถึงอาหารอื่นๆด้วย ในภาคแรก เดฟปรากฏตัวเมื่อกรูได้เล่าให้เหล่ามินเนี่ยนฟังถึงแผนการอันยิ่งใหญ่ของเขาในการไปขโมยดวงจันทร์ทำให้เดฟที่ทำหน้าที่ติดตั้งอาวุธ ได้เผลอยิงจรวดทำให้เขายิงใส่กลุ่มมินเนี่ยนจนกรูต้องมาด่าเขา
Wait, wait! I haven't told you what it is yet. Hey, Dave, listen up, please!
และต่อมาในคืนนั้น เขาก็เป็นมินเนี่ยนที่ขอให้กรูจูบราตรีสวัสดิ์เดฟจึงเป็นมินเนี่ยนตัวแรกที่กรูจูบในภาคที่ 2 เดฟอยู่ในร้านคัพเค้กพร้อมด้วยกรูที่กำลังปลอมตัวแอบสืบข้อมูลทำให้เดฟได้เจอกับลูซี่ เดฟจึงได้แอบชอบเธอทำให้เดฟได้เริ่มจินตนาการถึงช่วงเวลาโรแมนติกกับลูซี่ และเมื่อกรูและลูซี่ทำภารกิจเสร็จสิ้น เดฟก็ทำหน้าที่จอดรถรออยู่ข้างนอก และเมื่อได้รับโทรศัพท์จากกรู เดฟก็ขี่รถเข้ามาช่วยลูซี่กับกรู โดยการขับรถชนเข้าห้างไปเลย เพราะว่าเดฟเป็นคนบังคับรถทำให้กว่าจะรับตัวพวกลูซี่กับกรูได้ห้างเละไปเลยครับ
Wow, wow.
หลังจากที่กรูรู้ว่าเอดูอาโดจับตัวลูซี่ไป เขาก็พาเดฟที่กำลังเล่นวิดีโอเกมอยู่นั้นไปกับเขาด้วย เดฟจึงต้องถูกทาตัวสีม่วง เพื่อปลอมให้เข้ากับฝูงมินเนี่ยนกลายพันธุ์ แถมเดฟก็ยังรู้วิธีสื่อสารกับพวกนี้ด้วย แต่ทุกอย่างก็จบลงด้วยการที่เดฟโป๊ะแตก จนแผนการช่วยลูซี่เกือบไปไม่รอด
Hmm? <laughs> No?
และในมินเนี่ยนภาคแรก ขณะที่เควินออกไปตามหาบอสคนใหม่ เหล่ามินเนี่ยนก็เล่นฟุตบอลอย่างสิ้นหวังในถ้ำน้ำแข็ง ทันใดนั้นเดฟก็อุทานว่าเขาพบเจ้านายคนใหม่แล้ว ซึ่งก็คือเยติ และในภาคที่ 3 นะครับ เดฟปรากฏตัวอีกครั้งในงานปาร์ตี้ฮันนีมูนของสาวๆ เขากับเจอรี่แต่งตัวในชุดฮาวาย และพวกเขาก็ร้องเพลงทิกิทิกิบาเบลู และหลังจากที่เหล่ามินเนี่ยนพากันเลิกรับใช้กรู เขากับเจอรี่ก็ถูกเลื่อนตำแหน่ง เพราะว่าเหลือกันอยู่แค่2ตัวเอง อันดับที่ 3 สจวตเป็นมินเนี่ยนตาเดียว มีทรงผมหวีแสกกลาง สจวตเป็นมินเนี่ยนที่ขี้เล่น เป็นมิตร ฉลาด แล้วก็ชอบเล่นวิดีโอเกมเหมือนเดฟ เป็นมินเนี่ยนที่จริงใจ และไร้เดียงสาที่สุดในบรรดามินเนี่ยนทั้งหมด บางครั้งก็ชอบถูกมองว่าเป็นตัวที่เกียจคร้านในบรรดามินเนี่ยนทั้งหมดด้วย ในภาคที่ 2 สจวตถูกขอให้ติดตามกรู เมื่อเดฟได้รับโทรศัพท์จากกรูให้ไปช่วยเหลือลูซี่ และเดฟก็บอกสจวตว่ากรูและลูซี่ตกอยู่ในอันตราย พวกเขาจึงตกลงที่จะไปช่วยเหลือ และยังมีฉากที่สจวตแต่งตัวเป็นลูซี่ด้วย ในตอนที่กรูกำลังซ้อมสารภาพรักกับลูซี่
โอเคอะผมถามเลยแล้วกันนะ คุณอยากจะ ออกเดทกับผมไหมอะ
ไม่
ในมินเนี่ยนภาคแรก สจวตเป็นมินเนี่ยนตัวแรกที่เควินเลือกให้มาช่วยร่วมกับเขาในภารกิจค้นหาเจ้านายคนใหม่ สจวตก็ตกลงที่จะเข้าร่วมโดยที่ไม่รู้ว่าเขาถูกเลือกไปทำอะไร จากนั้นเหล่ามินเนี่ยนที่เป็นตัวแทนก็ออกไปตามหาเจ้านายคนใหม่ จนสจวตหิวจนประสาทหลอนแล้วก็จะพยายามกินเควินเฉย
Huh? Banana? Stuart? Macareno? Banana! Banana!
จากนั้นพวกเขาก็ไปวิลเลียนคอน ซึ่งพวกเขาได้พบกับ Scarlet Overkill และกลายเป็นลูกน้องคนใหม่ของเธอ และก็จบลงด้วยการที่ถูกทรยศโดย Scarlet ทำให้พวกเขาต้องออกหาทางช่วยพวกพ้องของพวกเขา ในมินเนี่ยนภาค 2 หลังจากที่เหล่ามินเนี่ยนรู้ว่าไวนาเคิลลักพาตัวกรู สจวตเควินและบ๊อบก็มุ่งหน้าไปที่ซานฟรานซิสโก แต่กลับล้มเหลวในการช่วยเหลือกรูทำให้พวกเขาได้เจอกับอดีตครูสอนกังฟูชื่อมาสเตอร์เฉาแต่จอร์จจึงได้ฝึกฝนกังฟูพื้นฐานเพื่อเตรียมช่วยกรู
Romana Batavia Moldava.
และต่อมาด้วยพลังของสร้อยศิลานักษัตร สจวตก็ได้กลายเป็นไก่ และได้ต่อสู้กับวิเชสซิกเพื่อช่วยกรู อันดับที่ 2 บ๊อบ บ๊อบเป็นมินเนี่ยนตัวเตี้ยที่มีสีตาสองสีต่างกัน แล้วก็หัวโล้น บ๊อบเป็นมินเนี่ยนที่มีความเป็นเด็กมากเมื่อเทียบกับมินเนี่ยนตัวอื่นๆ ส่วนใหญ่เขาได้รับการขนานนามว่าเป็นน้องชายคนเล็กที่มีความรักต่อทุกๆสิ่ง รวมถึงหนูด้วย ซึ่งชื่อว่าพูซี่ ซึ่งเขาได้พบในท่อระบายน้ำ นอกจากนี้เขายังชอบนิทานก่อนนอน แล้วก็เล่นกับทีมตุ๊กตาหมีตัวโปรดด้วย ในมินเนี่ยนภาคแรก บ๊อบเป็นมินเนี่ยนตัวเดียวที่สนใจการเดินทางตามหาเจ้านายคนใหม่ของเควิน
Ah, come.
Eventually, Bob's energy and enthusiasm, but mostly lack of other volunteers,
เมื่อมาถึงนิวยอร์ก บ๊อบค่อนข้างสนใจขบวนพาเหรดต่อต้านสงครามเขาจึงถือป้ายที่เขียนว่า Booyah ต่อมาเหล่ามินเนี่ยนก็ได้ทราบข่าวเกี่ยวกับงาน VillainCon พวกเขาจึงเดินทางไปร่วมงานเพื่อหาเจ้านายคนใหม่ และในการเปิดตัว Scarlet Overkill บ๊อบก็ชนะในการท้าทายของ Scarlet โดยไม่ได้ตั้งใจ โดยได้เผลอทับทับทิมของ Scarlet ทำให้ Scarlet คิดว่าบ๊อบไปแย่งมาจากมือเธอได้ และทำให้เธอได้โอบรับเหล่ามินเนี่ยนเข้ามาเป็นพวกพ้องชั่วขณะหนึ่ง
Steal me the crown.
ในระหว่างการขโมยมงกุฎของควีนอลิซาเบธที่ 2 บ๊อบก็ได้เผลอไปยกดาบของอาร์เตอร์ได้ ซึ่งเป็นดาบในตำนาน และด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของตำนานนี้ทำให้บ๊อบได้รับสถาปนาเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ของอังกฤษแทนควีนอลิซาเบธทำให้สกาเลตพยายามจะกำจัดเขา แต่สุดท้ายเขาก็ถูกเควินมาช่วยเหลือ และสามารถจัดการสกาเลตได้ ในมินเนี่ยนภาคที่ 2 หลังจากที่ได้รับโทรศัพท์จากไวนัคเคิลที่จับตัวกรูไปเป็นตัวประกัน บ๊อบก็ได้เดินทางไปที่ซานฟรานซิสโกเพื่อแอบลักลอบเข้าบ้านไวนัคเคิลแต่สุดท้ายก็ถูกลูกน้องไล่ออกมา ทำให้บ๊อบและเหล่ามินเนี่ยนอีก2ตัว ได้มาเจอกับอาจารย์โชที่ได้ช่วยฝึกฝนกังฟูทั้ง 3 ตัว
Ha! Hoo! Ha! Hoo!
และบ๊อบก็ได้มาต่อสู้กับฟิชชั่นซิกและถูกศิลานักษัตริย์เปลี่ยนให้กลายเป็นแพะ แล้วก็ได้วิชากังฟูที่ฝึกฝนมา และเอาชนะวิชั่นซิกได้ อันดับที่ 1 เควิน เป็นมินเนี่ยนสูง2ตา ทรงผมกระจุกตั้งตรง เควินชอบล้อเลียนแล้วก็หยอกล้อมินเนี่ยนตัวอื่นๆ เพราะเควินมีอารมณ์ขัน และยังมีความใส่ใจความเป็นอยู่ของชนเผ่ามินเนี่ยนอย่างมาก ในภาคที่ 2 เควินถูกขอให้ดูแลเหล่าสาวๆหลังจากที่เจอรี่ร้องเพลงกล่อมพวกเขา พวกเขาก็พากันเล่นกอล์ฟกัน แต่ทว่าพวกเขาได้ยินเสียงแปลกๆข้างนอกจึงออกไปตรวจสอบ แต่ปรากฏว่าเป็นเพียงเสียงแมวทำให้เควินหัวเราะเยาะเจอรี่ที่ขี้ขลาด แต่จู่ๆก็มีแสงมาดูดพวกเขาทั้งสองลอยขึ้นไปในอากาศ แล้วก็หายตัวไป
Look at you. Molak.
ซึ่งปรากฏว่าเควินถูกลักพาตัวไปฉีดเซรั่มที่ทำให้เขากลายพันธุ์เป็น Evil Minion ในมินเนี่ยนภาคที่ 1 เควินทำหน้าที่เป็นผู้นำในการออกตามหาบอสคนใหม่ เขาได้นำสจวตและก็บ๊อบมาร่วมภารกิจนี้ ระหว่างงาน VillainCon เมื่อเขาเห็น Scarlet Overkill เขาก็ได้เริ่มจินตนาการถึง Scarlet ประกาศว่าพวกเขาทั้ง 3 ตัวเป็นลูกน้องที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา แล้วก็โชคเข้าข้างที่บ๊อบชนะการท้าทายทำให้เควินได้ทำหน้าที่รับใช้สกาเลตชั่วขณะหนึ่ง ในลอนดอน เขาได้รับปืนไฟลาวา เพื่อทำหน้าที่ขโมยมงกุฎของควีนเอลิซาเบธที่2 พวกเขาจึงติดตามรถม้าของราชินี ที่สุดท้ายในที่สุดก็พังลงในสวนสาธารณะ หลังจากพิธีราชาภิเษกของบ๊อบ สกาเลตก็เข้ามาโจมตีพวกเขา แม้เควินจะยอมสละมงกุฎให้เธอก็ตาม แต่ก็จบด้วยการที่เธอหักหลังเหล่ามินเนี่ยน
Want to hear screams or I'm gonna get... Wait.
หลังจากถูกสกาเลตข่มขู่ว่าจะฆ่าเพื่อนของพวกเขา เควินจึงไปที่ปราสาทของสกาเลตแล้วได้ขยายขนาดตัวขึ้น ซึ่งต่อมาก็ช่วยสจวตและก็บ๊อบไว้ได้ แต่สกาเลตก็โจมตีเควินด้วยอาวุธมากมาย แต่เควินจับได้แล้วก็กลืน missile นั้นเข้าไป ซึ่งเขาก็ยังรอดชีวิตมาได้ แล้วก็กลับไปมีขนาดเท่าเดิม ในมินเนี่ยนภาคที่ 2 หลังจากที่ล้มเหลวจากการช่วยเหลือกรูที่จับเป็นตัวประกัน ทั้ง 3 ก็ได้ฝึกกังฟูกับอาจารย์โช
Ah, Kevin, Kevin, Kevin.
หลังจากสิ้นสุดภารกิจก่อนเวลาอันควร ทั้ง 3 ก็ได้รีบไปที่บ้านของไวนาโคและเควินก็พบว่ากรูถูกผูกไว้กับเข็มนาฬิกาเพื่อฉีกร่างของเขาเหล่าตัวร้ายได้เปลี่ยนเควินเป็นกระต่าย จนเควินได้ปลดปล่อยสัตว์ร้ายในตัวของพวกเขา และสามารถเอาชนะเหล่าร้ายได้ ต่อมาเควินก็ปรากฏตัวในงานศพของไวนาโคซึ่งเขาและกรูและเหล่ามินเนี่ยนก็ได้ขับรถออกไป โดยที่มีไวนาโคปรากฏในตอนท้ายของเรื่อง เอาละครับ นี่คือ spoil นะ มีใครได้ดู Despicable Me ภาค 4 แล้วบ้าง คงจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเหล่ามินเนี่ยนเนี่ยถูกแปลงกลายถูกดัดพันธุกรรมให้กลายเป็นเมกะมินเนี่ยน ซึ่งเมกะมินเนี่ยนนี่คือกลุ่มฮีโร่ที่ถูกสร้างขึ้นโดยไซรัสแลมบอทอมโดยเป็นส่วนหนึ่งของโครงการเพื่อทดลองและทดสอบซูเปอร์ซีรัมตัวใหม่ ซึ่งมินเนี่ยนที่ถูกนำไปทดลองก็จะมีเดฟ มีกัส มีทิม มีเมล แล้วก็มีเจอรี่ โดยที่เมกะมินเนี่ยนกัสนะครับ จะมีหัวรูปกรวย มีลักษณะคล้ายกระสุนหรือว่าจรวด สวมเสื้อคลุมและมีพลังในการบิน และก็เมกามินเนี่ยนทิมจะมีพลังในการยืดและหดร่างกายให้ยาวหรือสั้นขึ้นทำให้ตัวเขาดูมีลักษณะที่ยาวขึ้น โดยเขาใช้พลังนี้เพื่อตอบโต้กับสิ่งต่างๆ เมกะมินเนี่ยนเมล รูปร่างหน้าตาของเมลยังเหมือนเดิม ยกเว้นแค่เขามีแสงเลเซอร์ที่มาจากแว่นตาของเขา เลเซอร์นี้จึงมีพลังมากพอที่จะเผาทะลุชั้นบรรยากาศโลก ชั้นพื้นโลก และตัดผ่านดาวเทียมเป็น2แฉก2ส่วนไปเลย เมกะมินเนี่ยนเดฟ ขนาดตัวเขาจะมีขนาดใหญ่ขึ้น2เท่ากว่ามินเนี่ยนตัวอื่นๆ มีพลังในความแข็งแกร่งเหนือมนุษย์ แล้วก็สุดท้ายเมกะมินเนี่ยนเจอรี่ ร่างกายของเจอรี่กลายเป็นทรงกลม และมีพื้นผิวคล้ายหิน สามารถกลิ้งเหมือนลูกบอลเพื่อทะลุสิ่งต่างๆได้ และใน Despicable Me ภาค 4 นะครับ เราจะเห็นใช่ไหมครับว่า รอบนี้มีมินเนี่ยนตัวละครใหม่โผล่มา ซึ่งประกอบด้วยราฟ รอน แล้วก็ฟิล แล้วก็จบไปแล้วครับสำหรับเหล่ามินเนี่ยนที่น่าจดจำที่สำคัญในแฟรนไชส์นี้ เป็นไงบ้างครับ แยกเหล่ามินเนี่ยนออกได้บ้างหรือยัง เหล่ามินเนี่ยนที่ปรากฏในฉากต่างๆ เนี่ย ไม่ใช่ตัวเดียวกันนะครับ แต่ละตัวมีชื่อเสียงเรียงนามกันทั้งนั้นเลย ดูคลิปนี้จบแล้ว ลองแบ่งปันกันบ้างนะครับว่า คุณผู้ชมชอบมินเนี่ยนตัวไหน ผมชอบบ๊อบที่สุดเลย เพราะว่าเป็นน้องมินเนี่ยนที่น่ารักมากๆเลย ขอบคุณที่รับชมนะครับ